สวัสดีครับ ร้านนวลจันทร์คาร์ออดิโอนครสวรรค์ วันนี้จะพามาดูงานแก้อีกหนึ่งคันนะครับ เป็นเชฟโรเลตจากกำแพงเพชรนะครับ คันนี้ก็ ติดมาครบหมดแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวพามาดูรายละเอียดกันครับว่าแก้อะไรไปบ้างนะครับในรถคันนี้นะฮะ
ลมหนาวช่วยพัดยอดไผ่ อ่อนเอ็นไหวหัวใจมองมน ดวงตะวันจวนจะลับปลายโพนหนุ่มน้อยหน้ามนบ่ายแคนเป่ามาหนุ่มน้อยหน้ามน บ่ายแคนเป่า มา
ลมหนาวช่วยพัดยอดไผ่ สาวสำน้อยหัวใจ ผวา เสียงแคนเล่นแตรแย่มา บอกสาวบ้านนา ที่พาคลั่งตาย บอกสาวบ้านนา ที่พาคลั่งตาย
ไม่ต้องมาทักถ้าเธอจะหายไปตัวฉันแทบหยุดหายใจไม่จะบอกว่ารักคำพูดมันชัดมันจริงทุกอย่างอีนางคนเลวอีนางคนหลายใจสาวคนผัวไปขายใครเธออยากจะฟังไม่ได้อยากรักอะไรสักอย่าง
ส่วนตัวน้องเธอบ่รอไอ้สิคุยกับคนอื่นเฮ็ดหยังถ้าหากว่าตัวไอ้ใจไม่ไปและตัวไอ้ไปในใจไอ้ก็เป็นคนเลวๆคือกัน
ไม่ได้เลวมาจากสันดานสถานการณ์มันพารีบหลอกกินเด็กหน้าเรื่องเมื่อวานชอบรับประทานเป็นอาชีพอย่าไปฟังคำคนนินทาเพราะในชีวารักเธอที่สุดแต่น้องเขาสวยในทุกเวลาเลยขอกลับมาไปรอที่คุกไม่ชอบไม่ใครแต่เทเลโฟนออกตัวทุกทีไม่เคยเยโอนไม่ชอบตะโกนกูชอบแต่งรถแต่เธอแม่งรักหายไปกับเขาวันที่เรามันมีแค่ใจเธอไม่มีใจเธอไม่ปฏิบัติตอนนี้เธอตั้งตันตัวมากไปเธอเดินให้แต่เธอไม่ใช่ปาริชา
เป็นจังไหน ทำไมตัวไอ้ถึงเลวได้เหลือเกิน ฉันเดินไอ้ก็เหมือนกัน
ไม่ต้องมาทักถ้าเธอ โอ้ยขึ้นชื่อว่าเป็นอีนางก็ถูกทุกอย่างแหละถึงเธอจะนอนสั่งขาจะนอนแย่ท่าจะสดอยากแชร์ความจริงที่เธอจะสั่ง มาเป็นทุกอย่างแต่ความจริงของความ ความสนุกที่แพ้เจ็บปวดที่นางเจ็บปวดมันลวงใส่หน้าแจ้งข้อหาได้ไหมคุณตำรวจต้องแพ้บทสวดให้เธอใส่หน้าสี่ลุมหนึ่งตั้งแต่ความเจ็บปวดความเร็วยังอวดเธอขอใส่ห้าตอนนี้กูไม่อยากจะอวดไม่อยากจะตรวจเธอหาผัวใหม่จ้า
เบื้องต้นเนี่ยคันนี้เราจะรื้อออกมาทั้งหมดเลยนะครับก็จะมีเรื่องตู้เห็นไหมตู้ก็จะไม่ได้ อ่าสงสัยร้านเขาจะลืมยึดน็อตมาหรือเปล่าไม่แน่ใจฝาบนนี่ก็ใช้กาวร้อนยึด ติดมานะครับ แล้วก็ตัวแล้วก็สายทั้งหมดเนี่ยเป็นทองแดงปลอมนะเป็นทองแดงปลอมเลย แล้วก็ power amp ที่ใช้เนี่ยจะเป็น สามพัน วัตต์ แต่ตัวนี้สเปคจริงก็จะอยู่ประมาณสัก สองพัน วัตต์นะครับ หนึ่งพันแปดร้อยถึง สองพัน วัตต์นะไม่แน่ใจประมาณนี้แต่ไม่เกินนี้แน่นอนครับแล้วก็ อ่าคันนี้จะเน้นเรื่องเบสก่อนเนี่ยตอนนี้พอพอเน้นเรื่องเบสปุ๊บเนี่ยเรื่องสายต่างๆเนี่ยพอเป็นระบบไฟพอมันไม่เสถียรเขาแล้วเนี่ยยังไงเบสก็ไม่แรงนะครับแล้วก็ไปบวกกับตู้เนี่ย ไม่ได้ยึดน็อต คงคงคงใส่ฝามาเฉยๆแล้วลืมยึดน็อตหรือเปล่าไม่แน่ใจแต่ถ้ายึดมันก็จะไม่สวยนะเพราะมันเปิดฝาบนนะครับ เปิดฝาบนขึ้นมาแล้วก็ถ้ามีรอยน็อตมันก็จะดูไม่เรียบร้อยเราก็ทำการแดมพื้นนะครับคันนี้ก็ไม่ได้แดมมานะฮะ แดมพื้นรถนะแดมพื้นรถ แดมแผงหลังนะตามสูตรของเรา เพิ่มสายกาวเหมือนเดิมนะ step ของเราเพิ่มสายกาวเพิ่มชุดฟิวส์นะ ฟิวส์สองตัวเป็นสามตัวนะเป็นฟิวส์ใหญ่เลยสามตัวนะสายใหญ่ไปเริ่มเทิมสายเปลี่ยนใหม่หมดแล้วนะครับ ก็เรื่องสายลำโพงเนี่ยคันนี้จะเปลี่ยนใหม่หมดเลย เป็นสายใหญ่แล้วก็เป็นทองแดงแท้นะฮะ ของเดิมสายลำโพงก็เป็น สายทองแดงแท้นะครับเพียงแต่ว่าเส้นมันเล็กเกินไปนะ เส้นเป็นเล็กเกินไปแล้วก็เปลี่ยนเป็นเส้นใหญ่ให้เสียงกลางมันทำงานได้เต็มที่ รถคันนี้ลูกค้าไม่ได้เน้นเรื่องความสวยงามลูกค้าจะเน้นเรื่องพลังเสียงอย่างเดียว สัดส่วนของตู้เนี่ยหลังหลังจากที่เราขึ้นตู้เสร็จเรียบร้อยเนี่ยความยืดเนี่ยมันจะอยู่เท่าๆเดิมซึ่งลูกค้าจะรับได้นะครับ อ่าที่ร้านผมจะพูดเลยว่าสิบสองนิ้วเนี่ยที่ของที่ร้านถ้าเอาแรงเนี่ยมันจะต้องแรงดังนั่งลำบากนะครับมันจะไม่นั่งสะดวกสบายเหมือนกับพวกตู้ทั่วๆไปนะ เผอิญว่าคันนี้ลูกค้าเขาไม่ค่อยเน้นอยู่แล้วเขาไม่มีคนนั่งเนาะ ตู้ของที่ร้านเนี่ยฝาบนเนี่ยมันจะ ไม่มีฝาบนอยู่แล้วก็คือเราทำงานเก็บน็อตหมดนะครับ อันนี้จะเป็นตู้ฟาดนะครับตู้ฟาดสิบสองนิ้วนะครับแล้วก็ ด้านหน้าเนี่ยไม่ได้ใส่ไม่ได้ติดไฟอะไรก็ลูกค้าเขาไม่ได้โชว์เนาะ ก็ส่วนแผงหลังตรงนี้ก็จะเป็นของเดิมเพียงแต่ว่าตอนนี้เราจัดทรงเรื่องลำโพงให้ใหม่เลือกตัวที่มันพอคุณภาพดีเนี่ยก็เอามาใส่ใส่ให้นะครับ แล้วก็ด้านหน้าที่แผงประตูนะฮะนี้จะมีการแดมแผงประตูด้วยนะฮะแดมแผงประตูข้างนอกข้างในนะฮะแล้วก็ทำการติดตั้งแบบ เปิดหน้าลำโพง เปิดหน้าลำโพงแปดนิ้วนะครับแล้วก็แสงสีนิดหน่อยลูกค้าเอาแค่นี้นะ ก็จะมีทวิตเตอร์วงแหวนนี่แล้วครับเปิดหน้าลำโพงแปดนิ้วนะฮะ รถคันนี้จะ ไม่มี power amp ยื่นออกมาเพราะว่า power amp ที่เขาไซส์มาที่แรกเนี่ยเขาวางขวางมาผมประจับมุมให้ใหม่เนี่ย มันวางท่านี้ได้นะครับโดยที่ไม่ไม่มีคนเหยียบแน่นอน ทั้งสองตัวนะฮะทั้งสองตัวไม่มีตัวไหนที่โดยื่นออกมา เอาจริงๆมันก็ถามว่านั่งได้ไหมนั่งได้นะครับคันนี้นั่งพอนั่งได้ชุดสิบสองนิ้วที่ผมทำอยู่เนี่ยส่วนใหญ่จะยื่นอยู่ประมาณนี้เกือบทุกคันนะครับแต่ว่าอันนี้มันที่มันดูโล่งนะครับเพราะว่าเราไม่ได้ตั้งแผงข้างหลังใช่ไหมพอตั้งแผงหลังเนี่ยมันก็จะออกมาประมาณนี้และเนี่ย ประมาณนี้แล้วมันก็จะเหลือพื้นที่ลองดูตามคลิปที่ผมทำสิบสองนิ้วมันก็จะเป็นไซส์นี้หมดนะ ไซส์นี้หมดให้สังเกตจากมุมตรงนี้นะฮะ ความยื่นเนี่ยมันจะยื่นอยู่ประมาณนี้ครับตัวสิบสองนิ้วนะ สองนิ้วสิบนิ้วกับสิบสองนิ้วเนี่ยจะยื่นกันถ้าสิบนิ้วก็จะยื่นอยู่ประมาณนี้นิดเดียวต่างกันไม่เยอะแล้วครับเนี่ยเป็นเสาบีเนี่ยตรงนี้ เป็นเกณฑ์นะครับความสูงก็จะอยู่ตรงนี้ครับมีร่องให้ดูตรงนี้ครับ ก็อันนี้มันไม่มีเอ่อเรื่องความสวยงามมาโชว์นะ อันนี้เราก็เลยขอวัด ดี บี โชว์แล้วกันนะครับเพราะว่า พอฟังเสียงกันเนี่ย ส่วนใหญ่ก็ไม่ได้อัดเบสกันเต็มที่หรอกครับ เพราะถ้าอัดเต็มที่นี่ก็ฟังคลิปไม่รู้เรื่องนะอันนี้ ตอนฟังเปิดคลิปเนี่ยจะเน้นฟังแบบให้มันดูดีซะมากกว่านะครับ ชุดสิบสองนิ้วแรงดังนั่งลำบากก็เดี๋ยวลองวัด ดี บี กันดูครับ โอเคอันนี้จะเปิดด้วยความถี่นะครับเดี๋ยวรวดเร็วหน่อยเนาะก็คันนี้ทำความถี่ไว้ที่แนวฟังไม่แนวโหดมากนะครับ ลูกค้ายังฟังเพลงช้าอยู่แล้วก็ ฟังเล่นสดได้ก็ผมเซต ตู้ไว้ที่ หกสิบเก้าเฮิรตซ์นะครับเดี๋ยวลองเปิดกันดู โอเครู้เรื่องนะครับก็ ร้อย สี่สิบสี่จุดสี่เปิดประตูหมดนะครับเปิดประตูหมดเลย เปิดประตูหมดทุกบาน ก็โดยประมาณนะครับมันไม่มีอะไรโชว์เนาะก็โชว์ ดี บี แล้วกัน ขออนุญาตโชว์ ดี บี นะ ก็แรงดังนั่งลำบากก็แรงจริงนะฮะโอเค หลังจากเราปรับเสียงเซตเสียงเสร็จเรียบร้อยเนี่ยความดังที่ได้เนี่ยมันมาจากการที่เราเปลี่ยนปลีไปใหม่นะครับ ปลีของเดิมเนี่ยก็จะเป็นยี่ห้อดีนะแต่ว่ามันเป็นปลีแบบปลีรวมนะ ปลีรวมเนี่ยมันมันมันเป็นปลีที่ร้องคาราโอเกะได้ด้วยนะครับแต่เรื่องความถี่ของเสียงเบสเนี่ย มันไม่รุนแรงนะครับผมก็เปลี่ยนใหม่ผมติดตั้งตรงนี้ให้นะครับ ของเดิมแล้วก็ส่วนของเดิมก็ใช้ตอนนี้ใช้ร่วมสองตัวแต่ว่าไม่ได้เบิ้ลนะครับ ตัวนู้นก็แยกเป็นเข้าอีกทางเผื่อลูกค้าเสียบคอมเขาก็ร้องเพลงได้เลยเนี่ย แล้วก็อันนี้ก็จะจะเป็นเครื่องเล่นจากตัวจอวนเข้าปีแล้วก็เข้าระบบ ส่วนตัวนู้นมันก็เหมือนเป็นเครื่องเล่นเสริมนะครับสำหรับลูกค้าเขาไปเสียบคอมพิวเตอร์ก็เอามาเสียบร้องเพลงได้เลยก็ยังใช้อยู่นะครับแต่ว่าชุดนี้แนะนำให้เปลี่ยนปลีใหม่นะครับก็จะได้ความดังอย่างที่เห็นนะครับ นะฮะก็ส่วนอันนี้ เป็น power amp class D นะครับเป็นสี่ channel ใช้ทำอะไรใช่ไหมครับลำโพงมีอยู่แค่นี้ใส่แอมอะไรตั้งเยอะแยะนะ ก็คันนี้ลูกค้าเนี่ยของเดิมเนี่ยเขาจะใช้มีลำโพงตั้งบนหลังคา อ่าไม่ได้เน้นสวยนะเขาเน้นเสียงจริงๆเลยก็อันนี้จะมีลำโพงที่ตั้งอยู่บนหลังคาก็จะเป็นตู้นี่ครับอยู่ท้ายรถนี่ เป็นตู้หกนิ้วสี่ดอก นี่ก็เป็นของเดิมของเขานะอันนี้เราก็เซ็ตปรับจูนให้ใหม่แล้วนะครับเป็นระบบ ของเราไปแล้วนะฮะ รายละเอียดคันนี้ก็จะมีประมาณนี้นะครับ โอเคสนใจงานติดตั้งแบบนี้จะไม่ว่าจะงานแก้นะครับหรือว่างานติดตั้งใหม่ก็ ติดต่อสอบถามมาได้ครับทำได้ทุกงบนะครับ ทำได้ทุกงบประมาณนะครับตั้งงบมาได้เลยถ้าใครที่จะเล่นระบบใหญ่ๆก็ตั้งงบประมาณมาเลยครับ ก็จบอยู่ในงบแน่นอนไม่บานปลายนะครับ ถ้าให้ที่ร้านจัดให้ส่วน ช่องทางการติดตามก็จะมีทั้งแฟนเพจ Facebook นะครับร้านนวลจันทร์คาร์ออดิโอ นครสวรรค์นะครับ พิมพ์เป็นภาษาไทยได้เลยนะครับชื่อเดียวกับช่อง YouTube นะครับแล้วก็ เบอร์โทรศัพท์ติดต่อก็ ศูนย์ แปด เก้า หก สี่ สี่ ศูนย์ ห้า ศูนย์ สี่ นะครับ ส่วน ช่องทางทาง YouTube ก็ฝากกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ด้วยนะครับ โอเคคลิปนี้สวัสดีครับ